ที่ไหนชิมนมปังมาไหมครับ
โดนแล้วนะครับสายหดกระโดดวัดนะครับ ไม่รู้โดนตัวอะไรนะครับเมื่อกี้หมดเซฟไปแล้ว ฮะ หน้าอกบอกแรงแรงแรงนะครับหลอกให้เพื่อนขาดนะครับ
โอ้สายันเข้าอีกแล้วครับ
ไม่มาเลยนะครับเขาบอกไม่มาเลย
งัดไม่ขึ้นเลยครับ โอ้ โอ้ เอากระโดดวัดดิล่ะ
น่าจะเป็นตะภาพนะครับ
<laughs>
เมื่อคืนเสียให้โลเยอะนะครับวันนี้มาเอาคืนนะครับ
เมื่อคืนโดนยักษ์วะ <laughs> โอ้ยอ่อนแท้ โอ้ยกัดโอ้สู้สู้
ทิ้งเซฟนะครับเซฟหลุดนะครับ กระโดดวัดอีกแล้วทิ้งเซฟนะครับ นะฮะ ภาพจะไกลนิดนึงนะครับซูม100 เมตรนะครับ
โอ้งัดไม่ขึ้นจริงๆปลาบึกใหญ่เด้อนี่
เอาไม่ขึ้นจริงๆนะฮะ
งัดไม่ขึ้นจริงๆเลยเนี่ยนั่น อู้
เอาให้ได้นะครับเอาให้ได้นะครับ
ปลาบึกใหญ่เลยล่ะนั่น เอ้ยตัวนี้เราจะไปแทงไฮโลเย็นนี้
สายหด กระโดดวัดนะครับ
งัดไม่ขึ้นเลย
เมื่อคืนเสียมานะครับเมื่อคืนเสีย กะว่าจะมาตกปลาขายเอาทุนคืนนะครับ เสือกเสียตืมนะครับ
กี่เยอะเยอะยึง ของพี่เหลืองคือใหญ่เลย
พี่เหลิงก็โดนนะครับ ตอนนี้เดิน โดนทุกที่นะครับยกเว้นอาจารย์ตรีนะครับ นะฮะ
และน้องเขายังดีกับเรานะครูตรีพวกเราสองคนยับ
อยากเห็นนะครับอยากเห็นว่าตัวอะไรนะครับ ตัวนี้เสมอไม่ได้นะครับไม่ได้ตัวนะครับ เสมอขาดนะครับ
วิ่งไงมันมีขาครู
อือ
น่าจะเป็นปลาบึกนะครับ น้าเสริงก็ยังเอาขึ้นไม่ได้นะครับน้าเหลิง นะฮะ ซูม100 เมตรนะครับทำใจนะครับ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ นู่นนะไปแล้วนะครับไปแล้ว นะฮะ เสียงแห่งความสุขนะครับเยาะเย้ยคนไม่ได้ปลานะครับ
เดี๋ยวมันรวดข้างหน่อมันไม่วิ่งแรงอ่ะ ตัวเองไม่ได้ปลาจะพูดกับเขาได้ยังไงนี่แหละ
<laughs> นะฮะนะฮะเซฟ20 เมตรนะครับหมดไปแล้วนะครับ นู่นนะครับ
แต่จึงว่าบ่วัง ก็รู้ ก็ได้
ดึงไม่เข้าเลยนะครับ สาย safe ไหม้มือนะครับ สาย safe ไหม้มือแล้ว แกบอกว่าถ้าตัวนี้ถ้าได้แกจะแก้ผ้าอาบน้ำเลยนะครับเย็นนี้ โอ้
ครับ
วันนี้
เจอของใหญ่นะครับ
เจอของใหญ่
ส่วนผมเจอของใหญ่เหมือนกันครับ ของใหญ่ 2-3 ชั่วโมงมันไม่ได้ตัวเลยครับ
เกือบ5 นาทีแล้วนะครับเกือบ5 นาทีแล้ว
โอ้ยครับผม ให้คันยาวได้
ยังไม่มีอะไรขยับนะครับ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมครับไม่ไหวอย่าฝืนนะฮะ
สู้มาชั่วโมง
ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ
ไม่ขึ้นเลยนะ
ครับบอจัดโดยทีมงานเหยื่อตกปลาแปดเซียนครับ
ไม่ยอมขึ้นเลยสงสัยปลาในใหญ่
อือหืออือหือ
มีเหยื่อตกปลาแปดเซียนรอนะครับ อาสิงได้เยอะสุดครับ ท่านสายโหดโดดวัดครับ สู้ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ไม่รู้ว่าปลาซิวหรือเปล่านะครับ
สมชื่อเลยนะสายโหดกระโดดวัดนะ
นะฮะ
<laughs>
เสียงเหมือนเยาะเย้ยอาจารย์ตรียังไงไม่รู้นะครับ เออเฮ้ย
ครับระหว่างดูของการปลายังไม่ได้มาดูทุ่นผมบ้างครับ ทุ่นผมนิ่งกริบเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาหาเราแล้ว
อือหือ
ปลาก็ขึ้นทั่วบ่อครับแต่ไม่ค่อยมีระยะสั้น ต้องมีระยะยาวขึ้น6 4ขึ้นครับ
ยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้น ปลดสาย safe เลยนะครับปลดสาย safe เลยถ้าไม่ไหวปลดสาย safe เลยนะครับ
ปลดทิ้งเลยใช่ไหม ใส่ safe ทิ้งเลย
ไกลๆกันครับซูมไกลๆกันครับ ไม่ยอมครับ
อือหือ นะฮะ
ฝั่ง
ยังไม่เห็นตัวนะครับไม่รู้ว่า ปลาอะไรครับไม่รู้พูดภาษาอะไรกันครับฟังไม่รู้เรื่องนะครับ อะไรคลุนคลุนอะไรก็ไม่รู้นะครับ
บัตรแล้วน่าจะเป็นต่างด้าว ตั้งไหนล่ะ
ไม่แน่อาจเป็นเรือดำน้ำลุงตู่ก็ได้ครับ
หมอลองปักมาให้ในแผ่นหนึ่ง
รอดูตัวนะครับรอดูตัว
ใส่นะ
นะ
ขอบคุณครับ
คัน 15 เฮดนะครับ15 เฮด
มือกล้องไม่ได้ วัดปลานานมือสั่นครับจับกล้องสั่นอีกเลยครับ
เอาไม่ขึ้นนะครับ คัน15 เฮดนะครับ สายเซฟ20 ปอนด์นะครับ
หาปอนไอ้ ปอนมั้งนั่น
ยังไม่เห็นตัวนะครับ
ไม่มันน่าจะเป็นพวกปลา
ตุกตรักนี่พี่เหรอ
ตัวนี้ถ้าเอาขึ้นได้นะครับไปรับเงินกับอาจารย์ตรีเลยนะครับ 1,500 บาทนะครับ ว้ายชิบหายแล้วปลาฉัน
เจ้ากระบอก
โอ้ยเซฟกับบะมี่
เอา
อู้ไผ่เฮ็ดฉัน
ไปแล้วเรือดำน้ำ
ดู อุ้ยตายแล้วมัวแต่ถ่ายรูปนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วเรือดำ
ดูนะครับดูนะครับโอ้ยตายตายตาย้
น้ำครับโอ ย
ขันฉัน
ตายทำยัง
แล้วจะให้ฉันทำยังไง
กินแล้วครับ แต่ยาวได้
สวนเลยพี่ลิ้นสวนเลย
เปรียบมากเลยครับ จบไปกลางน้ำแล้วคันนั้น
ทีนี้จะไปเสร็จอาจารย์ตรีได้ป่ะเสร็จอาจารย์ตรีเลย
ฉันมัวแต่ถ่ายวิดีโอนะครับ
นั่นก็เอาปลายังไม่ขึ้นครับ
เซฟก็ไม่มีนะครับ มาใส่เอาเก้าอี้เขานะครับ
ยาว
เจ้าของเก้าอี้ก็ไม่รู้จักทิ้งเซฟทิ้งอะไรไว้นะครับ นู่นนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ
มันเป็นอย่างเรามันแป้นอยู่แถวนั้น
ก็ทิ้งเหยื่อไว้เฉยๆนะครับก็คิดว่ามันไม่กินนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องนะครับ ได้รับชมนะครับ
อ๋อครับ
ไม่ยอมขึ้นเลยนะ
ไปแล้วครับ
ไม่ยอมงัดตัวปลาแล้ว
ปลานิลยักษ์หรือเปล่า
72ของฉันอยู่กลางน้ำเลยนะครับ
ถ่ายใกล้ๆไม่ไหวจริง ดูนะครับว่าปลาอะไรครับ
เกี่ยวหาง เกี่ยวหางเฉพาะแต่มันแห้ง
ปลาบึกนะครับ
โอ้เกี่ยวหางครับ
ดูนะครับ9 นาทีแล้วนะครับ9 นาทีแล้ว ถ้า10 นาทีไม่ขึ้นตัดสายเลยนะครับ
เปล่า
ไม่ต้องตัดครับมันไปแล้วครับ ไม่รู้จะเอาคืนยังไงเลยนะครับ
ยกเลย
อยู่กลางน้ำเลย
ปลาอะไรเนี่ยครับตัวนี้เริ่มเพลาะกันแล้วครับ
กระโห้เหรอ
ปลากระหังครับ
ตกลงกระโห้หรือกระหังนะครับ ถ้าเป็นปลาอินทรีผมให้500 บาทนะครับถ้าปลาอินทรีนะครับ
ถ้าปลาบูผมให้1,000
เกกันน่าดูเลยนะครับ ลุ้นนะครับ นาตุสายโหดกระโดดวัดนะครับตัวนี้ไม่หลุดก็ขาดนะครับ
ถ้าขาดผมให้น้ำเปล่า2 ขวด
หยิบเอาเองด้วยใช่ไหมฮะ
มีแต่คนจะให้วะ
ยังไม่จบครับยังไม่จบ
10 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ นะฮะ ซูมระยะ100 เมตรนะครับ อาจารย์ตรีอยู่ทางนู้นนะครับปลาก็ไม่กินนะครับ นะฮะเหมือนปลาวัดเลยนะครับ
โฉมหน้าคนเงียบไอ้ผมครับ นั่งตรงข้ามกันเงียบเงียบเหมือนกันครับ คนละสองตัวแล้วเงียบทั้งวันครับ
มาลุ้นดูนะครับว่าตัวนี้จะหลุดหรือจะขาดนะครับ จะได้ไหมนะครับ
ต่อครับ
กระโห้นะครับกระโห้ครับ
ครับ
โอ้ไม่น้อยด้วยนะ
โอ้โห กระโห้ครับ
เออ
กระโห้ครับ
เออ
กระโห้ครับสุดยอดโอ้โห
เออ เออ โอ้
น้ำหนักตัวนี้ประมาณกี่กิโลครับ
โอ้ มีหน้าพันงัดไม่ขึ้นเลย
เกือบ5กับ6นะครับ
โอ้ไม่ต่ำกว่า8แล้วนี่
ยกโชว์หน่อยครับยกโชว์หน่อยครับ
ปลากระโหยักษ์ ไป
สายโหดกระโดดวัดครับโอ้
เนี่ยฮะ
สมชื่อจริงๆครับ
กองเชียร์นะครับตัวเองไม่ได้ปลาก็อาศัยแช่งชาวบ้านเขาบ้างครับ
ปล่อยครับปล่อย ใหญ่มากครับ
ไอโชว์หน่อยครับโชว์ระยะไกลหน่อยฮะ
โอ
ซูม 100 เมตรครับ
้ ไม่ต่ำกว่า 6 โลเอา
โอ้โห โอเคครับ